ครับก็ขอสวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านที่ติดตามพ่อยอดเซียนเมืองทอง กันดีคือเก่านะครับเนาะ ครับเป็นยังไงกันเนาะครับเมื่อวานนี้นะครับ โชคหมานกันแน่บอนะครับ ซึ่งอาจารย์ยอดเซียนเมืองทองนะครับเนาะ ฟันให้แล้วกะ มิดไปเลยนะครับ บ่ได้มาก กล่าวย้ำอีกว่าเลขที่มาตัวใดนะครับ ซึ่งอาจารย์ยอดเซียนเมืองทองครับเมื่อวานนี้ให้สามตัวเดียวนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี่ครับให้สองสองกับมาครับเมื่อวานนี้ให้สามสามกับมาครับ มาสองน้อยนะครับเนาะสามเมื่อวานเนาะครับเนาะ ครับกับปรากฏว่าเลขที่อาจารย์ให้ไปนะครับทั้งน้อยทั้งเล่านะครับถ้าท่านใดนำสามนะครับไปรูดไปวิ่งนะครับคืออาจารย์บอกนะครับให้สามตัวเดียวครับคือสามเด่นนะครับเมื่อวานนะครับ ปรากฏว่าเลขออกฮานอยครับ สามเก้า ตรงๆนะครับเนาะอาจารย์ให้เก้าสามนะครับเลขออกสามเก้านะครับฟันให้ นะครับเมื่อวานนี้นะครับคืออาจารย์มักตัวนี้นะครับอาจารย์บอกแล้วนะครับอาจารย์มักตัวใดนะครับสามคู่นี้นะครับอาจารย์ก็ยังบอกว่า เก้าสามนะครับ มักนะครับอาจารย์มักเก้าสามนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้อาจารย์จุดธูปได้นะครับก็คือ สามสามเก้านะครับ พอดีเขาแนวทางอาจารย์นะครับอาจารย์ก็เลย ฟันให้เลยนะครับเมื่อวานนะครับ ซึ่งในไลน์อาจารย์ก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับคือ ไปตลาดเมื่อวานนี้นะครับอาจารย์ก็ถ่าย ทะเบียนรถอาจารย์นะครับ อ่าทะเบียนรถก็ห้าสี่แปดสองนะครับ ซึ่งก็มานะครับสามโตเลยนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็โพสต์ลงสานะครับเนาะบ่คิดว่าเลขจะมา ตรงๆคือจังอาจารย์โพสต์ให้เบิ่งนะครับ ก็สิมีแนว พาเฮ็ดเนาะครับเนาะก็เลยได้โพสต์ให้เบิ่งนะครับทั้งๆที่อาจารย์สิถ่ายให้เบิ่ง อ่าเป็นตลาดนะครับตลาดยามแลงนะครับ มีทุกวันจันทร์นะครับ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับหม่องที่อาจารย์ไปนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้จังใดก็ดีนะครับ ท่านที่ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าก็ดีนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ เพิ่งติดตามนะครับก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับว่า แนวทางของอาจารย์นะครับมาหรือบ่มานะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภทนะครับ ดูเป็นแค่แนวทางนะครับ ดูเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ แนวทางกับมีเขาไม่รุดนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็คำนวณไปตาม สูตรที่มีนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ อาจารย์ มั่นใจคือเก่านะครับ ครับกลับมาเบิ่งกันนะครับเนาะว่าแนวทางจะได้ตัวใดนะครับสำหรับเลขธูปนะครับก็คงสิเห็นกันไปคร่าวๆแล้วนะครับ ครับมื้อนี้ กะสิแบ่งปันแนวทางอีกคือเก่านะครับ มาเบิ่งกันครับว่าจะได้ตัวใดนะครับมื้อนี้นะครับครับกะ เลขธูปนะครับมื้อนี้นะครับรู้สึกว่าจะตรงกันกับ แนวทางของอาจารย์ยอดเซียนเมืองทองคำนวณนะครับ ครับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดนะครับพากันเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ครับมาเบิ่งแนวทางกันครับมื้อนี้นะครับมาเบิ่งแนวทางกันนะครับ จะให้วิ่งตัวใด รูดตัวใดนะครับ มื้อนี้ตัวเด่นนะครับให้ไปสองตัวเลยนะครับ ก็คือ ตัวเด่นนะครับ อ้าวตัวเด่น สาม กับสองนะครับ เลขธูปกับจุดได้ตัวเดียวกันนะครับเลขธูปจุดออกมาแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับ วันที่ยี่สิบสอง หกหกนะครับ รู้สึกว่าแนวทางนี่ครับยังอยู่ตัวเก่าอยู่นะครับแนวทางมื้อนี้นะครับยังอยู่ตัวเก่าอยู่เด้อครับเด้อ ครับมาเบิ่งกันนะครับสำหรับอาจารย์จะเจาะออกมาให้นะครับ อาจารย์เจาะออกมาให้วันนี้นะครับ สาม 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 สอง สาม เก้า สาม หก นะครับ สำหรับเลข สามโตนะครับอาจารย์จะให้ไปยึดที่ ห้า เก้า สามนะครับ จะเริ่มตัดเหรียญน้ำได้ครับเด้อ ครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแนวทางกับมีเขาไม่หลุดเนาะครับเนาะแนวทางกับมีเขาไม่หลุดนะครับ แนวทางมีเขาไม่หลุดเด้อครับเด้อ ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับอาจารย์จะมักตัวใดนะครับ มื้อนี้อาจารย์มักตัวใดนะครับ อาจารย์ก็ยังมักตัวเก่าอยู่นะครับอาจารย์ก็ยังมักตัวเก่าอยู่นะครับอ่าตัวเก่านะครับ ครับ มื้อนี้เลขเด่นนะครับ เด่นไปที่สองนะครับ เด่นไปที่สองนะครับเด้อ มื้อนี้ครับเลขเด่นที่สอง ร่องที่สามนะครับ บางเที่ยแล้วก็กอดกอดข้อกันมาได้นะครับ บางเที่ยกอดข้อกันมาได้ครับสองกับสามนะครับ ครับก็ตามนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ ขอให้เฮงปังๆนะครับ กับบ่มีหยังหลายนะครับเนาะกะ ขอสวัสดีไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ